สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่ามาพี่น้องมามื้อนี้ได้มกหน่อไม้นะครับผมแม่มกมาฮ้อนๆเลยหากะมกแล้วนะครับผมแล้วก็ อ่ามีมีกะทิแล้วก็ ลูกชิ้นบ่แม่นลูกชิ้นไหนฮอทดอกทอดกับกุนเชียงทอดนะครับนี่ทีเด็ดพี่น้อง ยังฮ้อนๆอยู่ได้นี่ครับมกหน่อไม้ สูตรบ้านๆหากเอาออกมาจากเตาเลยพี่น้องอู้ยพุ่นน่ะ เอา พี่น้องเบิ่งครับเป็นตาแซ่บบ่ อืมอืม มะแขว้งมะเขือ คู่กันแล้วก็มี ผักผักไทรยอดผักไทรครับ ผักกระจองแล้วก็ถั่วพูพร้อม มาครับพี่น้องมา มาแซ่บๆนำกันครับ เบิ่ง ใส่มกหน่อไม้นี่แหละก่อนเกลี่ยก่อนให้เพิ่นเย็นครับ นี่คุณอะอายทวนทวนเลยครับ <laughs> กินอยู่หน้าบ้านมื้อนี้ลมลมครับ อืม อืม เอายอดผักไทรมากินกับมันเข้ากันครับ อืม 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 แล้วกินบ้านเฮา มกหน่อไม้ครับ เหตุการณ์เหตุงานคิดยากแท้ได้พี่น้อง หมก หน่อไม้ฝีมือ คุณยายฝีมือคุณย่าฝีมือคุณตาฝีมือคุณพ่อคุณแม่นะครับผม ที่เราเคยได้กินได้ชิมตอนเรายังเป็นเด็กน้อยแล้วเราไปเหตุการณ์เหตุงาน คันเราเห็นแล้วเราคิดถึงบ้านคือหยังนี่ครับ เนี่ย งามครับ เบิ่ง ลองมือกุนเชียงทำแม่ก่อนครับเป็นทอดงามงาม ย่างแซ่บ <coughs> มักเลยผมตอนยังน้อย ครอบไว้พี่น้อง ติบข้าว มันลมมาเนี่ย ลมแห้งๆ แต่ว่ากลางคืนมาเย็นหนาวแล้วครับ แต่ว่า บ่าวแดงเห็นหมกหน่อไม้แถวทางอื่นนี่ เพิ่นใส่หมูสามชั้นพร้อมนะครับ แต่ว่าแถวบ้านบ่าวแดงนี่บ่ได้ใส่หมกหน่อไม้กะหมกหน่อไม้เลยนะครับเพียวๆเลย อืม มันขมอยู่ครับแต่ว่ามันเป็นขมที่แซ่บมันเป็นขมที่เข้ากันกับยอดผักไทรเนี่ย มันเป็นขมที่แซ่บนะครับ ยอดผักไทรกับหมกหน่อไม้นี่เข้ากันแฮง อืม พูดนะ มีกะทิ อืม อืม เข้าทาง แซ่บ อืม มีแต่แนวแซ่บๆกินไปกินมา <laughs> เนาะ อืมฝุ่น ฝุ่นมาน้ำหน้าบ้านครับ เข้าท่า นะครับ ให้กินแห้งแซ่บพี่น้องมีกะทิก็บ่ได้กินเถิงนี่แหละผมก็ อืมครับ นะครับอ่ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเอาแนวอยู่แนวกินบ้านๆนะครับผมหลากหลาย มาฝากพี่ต้นน้อง สุขูสุคนคลิปนี้นะครับใครมักบ่าวแดงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องกดคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ก็ยังดีนะครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้บ่าวแดงขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับเบิร์สุขูสุคนนอนรับก็ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้เงินหมื่นหายนะครับพี่น้องให้เงินแสนเงินล้านเข้ามาแทนที่โอ้ฝุ่นนะครับแบมือไก่ที่แก้วมณีโชติโทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับ ลาพี่ลาน้องไปเพียงสำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ